สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้มาพบกับแนวทางฮานอยนะคะ มาดูผลของเมื่อวานนะคะ เมื่อวานแอดให้ไปตัวเด่น เก้า หนึ่ง สี่ แปด สาม เก้า นะคะ วิ่งรูดสามกับสี่ แล้วก็ฝันสามนะคะ ผลเมื่อวาน ผลเมื่อวาน เขาเข้ารอบฮานอยเฉพาะกิจแปดแปดนะคะ แล้วก็มาเข้ารอบปกติสามตัว สามสี่แปดนะคะ แต่แอดไม่ได้จับสองตัวให้ จะเข้าสามตัวที่แอดจับให้นะคะ สามสี่แปดรอบปกติ นะคะ แล้วก็สูตรใหม่ที่ตารางให้แอดให้ตารางสูตรใหม่นะคะ จะมี เจ็ดแปดสี่ห้านะคะ เจ็ดแปดสี่ห้า แอดไม่ได้จับเหมือนกัน แต่เขาจะเข้าตรงตาราง ตารางก็คือ แปดห้า แล้วก็ แล้วก็สี่แปดนะคะ ที่แอดจับให้ ส่วนเลขทูปที่แอดแปลงให้นะคะ เขาจะเข้ารอบ วี ไอ พี รอบ วี ไอ พี เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ห้าหนึ่งนะคะ บนล่างเข้ารอบ วี ไอ พี โอเค ทีนี้เรามาดูแนวทางของวันนี้นะคะ แนวทางของฮานอยวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตัวเด่นแอดก็จะไป สี่ หก เก้า สาม แปด สี่ นะคะ วิ่งรูด แปด กับ เก้า ค่ะ จับวินนะคะ จับวินในตาราง สามหก สามแปด แปดเก้า แปดหก สี่หก หก หกเก้า นะคะ แปดสี่ แล้วก็ สามสี่สี่สาม นะคะ กันเบิ้ลนะคะ ทุกคน กันเบิ้ล กันเบิ้ลก็จะมี ซีซี อืม ห้าห้า แล้วก็ หกหกนะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นก็ สี่ หก เก้า สาม แปด สี่ วิ่งรูด แปด กับ เก้า อ่ะ ตัวเจาะก็จะมี สาม หก หก สาม สาม แปด แปด สาม แปด เก้า เก้า แปด แปด หก หก แปด แล้วก็ สาม สี่ สี่ สาม นะคะ วันนี้แอดให้ฟันแปดนะคะ ฟันแปด แอดเน้นจับวินในตารางนะคะ ทุกคนแอดเน้นจับวินในตาราง เพราะว่าเมื่อวานแอดไม่ได้จับแปดสี่เขาจะออกสามแปดสี่นะคะ ตัวที่แอดไม่ได้ออกมาก็จะมีเก้าสี่สี่เก้า สามเก้าเก้าสามนะคะ ทุกคนก็สามารถจับวินในตารางได้เลยนะคะ เพราะว่าแอดแอดเน้นจับวินในตาราง
ทีนี้เราไปดูจับสามตัวในตารางแล้วก็สูตรใหม่ได้เลยค่ะ
น้องก็แค่ผู้สาวบ้านๆสู้งานรับมือความจน หนักบ่เคยหนีเมื่อยก็อดทน เป็นคนยี่ห้อบึกบึน แต่บอบบางเรื่องความหัก เลยหูจักแค่ความคมคืน บืนจนมาพ้ออ้ายสี่ห้องหัวใจก็โงยไปให้อ้ายเบิด หน่วย บ่เคยเรียนรับมือคนตัวบ่มีภูมิคุ้มกันความเจ็บมีแต่ความจริงใจเอาไว้ให้คนฮักจริง คนที่ฮักโตน้องที่เป็นได้ทุกสิ่งน้องที่บ่แม่น เจ้าหญิงในนิยาย น้องบ่แม่นเจ้าหญิงแค่ผู้หญิงบ้านๆคนหนึ่งที่อยากมีรักสวยงามซาบซึ้ง บ่ได้หวังถึงเจ้าชายในฝันบ่ต้องให้น้องเป็นเจ้าหญิงแค่บ่ทิ้งวางปล่อยทิ่มป่าซอยถนอมหักไปจนกว่า จนสองเท่าซักไม่เท่าซากันสำนั้นได้ บ่ สาธุเด้อสวรรค์ซอยเมตตาความฝันให้เป็นจริงนะทอนแค่สู้งานก็เมื่อยอ่อนบ่เหลือแห้งให้ต่อก่อนกับความผิดหวั ง สวรรค์มีตาฟ้าซอยเห็นใจ ให้ความฮักที่เกิดก่อกับอายเป็นฮักสุดท้าย จนมือตายกลายเป็นผู้ลี บ่เคยเรียนรับมือคนตัวบ่มีภูมิ น้องก็แค่ผู้สาวบ้านๆสู้งานรับมือความจน หนักบ่เคยหนีเมื่อยก็อดทน เป็นคนยี่ห้อบึกบึน แต่บอบบางเรื่องความหัก เลยหูจักแค่ความคมขืน บืนจนมาพ้ออายสี่ห้องหัวใจก็โงยไปให้อายเบิด หน่วย บ่เคยเรียนรับมือคนตัวบ่มีภูมิคุ้มกันความเจ็บมีแต่ความจริงใจเอาไว้ให้คนฮักจริง คนที่ฮักโตน้องที่เป็นได้ทุกสิ่งน้องที่บ่แม่น เจ้าหญิงในนิยาย น้องบ่แม่นเจ้าหญิงแค่ผู้หญิงบ้านๆคนหนึ่งที่อยากมีรักสวยงาม